นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องผลของการปลูกหลุมเดียวสองสายพันธุ์นะครับ ถ้าเราปลูก มะม่วงหรือน้อยหนาคู่กับมะละกอนะครับ ผมขอแนะนำให้ปลูกน้อยหนาคู่กับมะละกอหรือปลูกมะม่วงคู่กับมะละกอนะครับ เพราะว่า ก่อนที่ น้อยหนาเราจะเป็นลูกนะครับ มะละกอเราได้กินครั้งที่สองนะครับ อันนี้คือชุดครั้งที่สองนะครับ ชุดครั้งที่สองมันจะมาชนกับน้อยหนาเริ่มออกลูกแล้วนะครับ อันนี้ก็ออกลูกลูกสาวมันจะลูกใหญ่นะครับ ต้นสาว อันนี้ก็ประมาณสูงท่วมหัวแล้วนะครับ ประมาณสักเมตรห้าสิบ อันนี้เราปลูกนะครับ มะม่วงคู่คู่กับ มะละกอนะครับ อันนี้มะละกอเราก็กินอ่าลูกมา มันก็เป็นชุดแรกอยู่นะครับ แต่ มันชุดแรกที่ยาวนานนะครับ ต้นนี้ การปลูกที่ สองอย่างรวมกันมันดีอย่างหนึ่งคือ เราไม่ต้องรอมะม่วงอย่างเดียวนะครับ ถ้ามะละกอเป็นชุดที่สามเนี่ยมะม่วงของเราก็น่าจะออกดอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกต้นประมาณ ร้อยห้าสิบเซนนะครับร้อยประมาณเมตรครึ่งนะครับ มะละกอเราก็ได้กินมะละกอมาแล้วนะครับ พอมะละกอตาย มะม่วงเราก็ จะเป็นลูกพอดีเราไม่ต้องเสียเวลา ถ้าเราปลูกอ่าแต่มะม่วงอย่างเดียวมันจะนานนะครับ สมมุติว่าเราจะเอาสายหลักคือมะม่วงเราก็ปลูกมะละกอไปด้วย นะครับ หลุมนี้น่าจะมีสามชนิดนะครับ ตอนนี้เห็นน้อยหนาขึ้นมาข้างล่าง นะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ถ้า ถ้าปลูกแบบนี้นะมัน คือเราไม่ต้องเสียเวลารดน้ำกินรอกินแต่น้อยหนานะครับ เราได้กินมะละกอไปด้วยนะครับ สูตรง่ายๆนะครับทำได้กันทุกคนนะครับ บางคน เพราะว่ากว่าที่น้อยหนาเราจะให้ผลผลิตเต็มที่มะละกอเราน่าจะได้ตัดทิ้งแล้วนะครับ หรือก็จะตายไปเองนะครับ เป็นการปลูกแบบ คือประมาณมะมะละกอนี่ถ้าเรารดน้ำดีๆประมาณ หกเจ็ด เดือนมันก็เริ่มเป็นลูกแล้วนะครับ มันไม่นานนะครับ ถ้าเราคิดใส่ระยะ ระยะกลาง ก่อนที่ มะละกอจะเป็นลูกนี่ถ้าเราใส่ พืชชนิดอื่นเข้าไปอีกก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่ามันประมาณ หกเจ็ด เดือนนะ นะครับ นี่แหละครับแบบง่ายๆนะครับ ปลูกกันได้ทุกคนนะครับ ปลูกง่ายๆแบบนี้ทำได้กันทุกคน ตอนนี้ก็ น้อยหนาเราก็เริ่มเป็นลูกนะครับ เป็นลูกปีแรกนะครับ ลูก ลูกของอ่า น้อยหนาสาว นะครับ เป็นต้นสาว พวกนี้มันเป็น ปีนี้มันเป็นเต็มที่แล้วครับเก็บไปเยอะแล้ว เดี๋ยวปีนี้ก็จะตัดกิ่งแล้วให้ กิ่งอ่อนเขาแตกออกมานะครับน้อยหนาแต่มะม่วงของเรายังไม่ได้ตัดกิ่งนะครับนี่ พันธุ์นี้เราก็จะตัด ให้เขาแตกออกมาเพื่อที่จะตอนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับง่ายๆนะครับ ปลูกน้อยหนา กับมะละกอได้กินลูกจริงๆนะครับ ไม่ได้ทำเล่นๆนะครับ ทำเล่นๆแต่ มันออกผลจริงๆนะครับ เพราะว่ามะละกอต้นนี้เราหักให้มันแตกออกมาสองยอดด้วยนะครับ ต้นนี้ตอนที่มันเป็นต้นเล็กๆเรา เราหักให้เขาแตกออกมาเป็นสองยอดนะครับ ตัวนี้มันเป็นมะละกอแบบว่า เป็นมะละกอตัวเมียนะครับมันลูกไม่ค่อยยาว เท่าไหร่ แต่ต้นต้นนี้เป็นมะละกอที่มันสมบูรณ์เพศนะครับ สมบูรณ์เพศลูกจะยาวมากนะครับนี่ ลูกเป็นกิโลนะครับถ้าใหญ่เต็มที่บางลูกนะครับ ถ้ารดน้ำสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปนี้